ฝันว่าบ้านน้ำรั่ว
梦见家里漏水。婆婆在世时对我很好，
ตอนที่แม่สามียังมีชีวิตท่านดีกับฉันมากแต่ฉันมักจะรังเกียจที่แม่สามีเป็นคนบ้านนอกทั้งจนและสกปรก
但我总嫌弃住在农村的婆婆贫穷又肮脏。有一次，
มีครั้งหนึ่งแม่สามีมาพักที่บ้านในเมือง
婆婆来县城家里住，
ฉันรองผ้าไปอีกชั้นบนที่นั่งของแม่สามี
我便在婆婆的座椅上加了一层垫子，理由是怕婆婆的裤子尿色，
เหตุผลคือกลัวว่ากางเกงของเขาจะสีตก
弄脏家中的沙发。
แล้วทำให้โซฟาที่บ้านสกปรกแต่สามีเป็นคนกตัญญูมาก
但先生很是孝顺，
ฉันเลยทะเลาะกับสามียกใหญ่
因此我和先生大吵了一架。最后，先生只好提前把婆婆送回农村老家。
สุดท้ายสามีเลยต้องส่งแม่กลับบ้านเกิดที่ชนบทก่อนเวลา
之后
หลังจากนั้นไม่กี่ปีแม่สามีก็เสียชีวิต
没过几年，婆婆就往生了。认识师父之后，
หลังจากรู้จักท่านปรมาจารย์
我才明白做人的道理，
ฉันถึงเข้าใจหลักความเป็นมนุษย์รู้สึกผิดต่อแม่สามีมากๆสิ่งที่ชดเชยได้ก็คือทำบุญให้แม่สามี
对婆婆很是愧疚，能弥补的便是为婆婆多做功德，
จุดตะเกียงหล่อพระพุทธรูป
点灯、塑佛金身。
ช่วงนี้ฉันฝันเห็นมีน้ำสกปรกรั่วลงชั้นล่าง
最近我梦见家中脏水漏到楼下，
และมีคนขึ้นมาเรียกฉัน
楼下有人上来找，我一看竟是婆婆。
คนนั้นคือแม่สามี ในฝันท่านแต่งกายโอ่อ่าสีสันสดใส
梦中婆婆衣着贵气光鲜，满脸笑容，
ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มจูงมือฉันเดินไปข้างหน้า
领着我向前走，一点也没生我的气。
ไม่โกรธฉันเลยแม้แต่น้อย
不知道这个梦境有什么寓意呢？
ไม่ทราบว่าความฝันนี้หมายความถึงอะไรคะ
这个公婆这边，
แม่สามีของเขาอาจเป็นคนที่เรียบง่าย
他是一个可能比较淳朴的，又没有文化的，
ไม่มีการศึกษา เกิดอยู่ชนบท
就在农村乡下，再加上一个农民天天干地里的活儿，
วันวันทำไร่ไถนา หนึ่งคือยากจน
所以第一个贫穷，那么第二个农活本身就是都是灰尘嘛，
สองคือทำไร่ไถนาตัวก็จะมีแต่ฝุ่นผง
所以显得有点脏，
เลยดูสกปรก
是吧？他描述到家里来，
เขาเล่าว่าตอนที่แม่สามีมาบ้านเขาต้องเอาผ้ารองโซฟาเพิ่ม
沙发上说多铺个垫子，说你怪脏的，多铺个垫子，你走的时候把垫子抖了抖了垫子，
รังเกียจที่เขาสกปรกเลยเอาผ้ารองเพิ่มตอนไปแล้วก็เอาผ้ามาสะบัดสะบัดกลัวจะทำโซฟาตัวเองสกปรกเขาเล่ารายละเอียดพวกนี้
别把我的沙发弄脏了，等等等等。他讲的这些细节，
แต่ในฝัน
可是梦中呢，他家排出去的脏水呢流在楼下，
น้ำสกปรกในบ้านเขารั่วลงชั้นล่าง
所以楼下就是他婆婆。
และคนที่อยู่ชั้นล่างก็คือแม่สามี
那么他们家排出去的脏水是什么呢？
น้ำสกปรกที่ระบายออกคืออะไร คือความสกปรกในใจ
是心里的肮脏，
ความไม่รู้ประสีประสาแต่แม่สามีแต่งตัวสดใสท่าทางดูมีสง่าราศีใส่เสื้อผ้าดี
那种不懂事。他婆婆那么光彩穿的，对不对？一个富贵的样子，穿的也很好，哎，就说明什么呢？
หมายความว่าอะไร แม่สามีมีกิริยามารยาทดีกว่าเขา
婆婆还是比她有素质。
และถือว่าใจกว้างกับเขาอยู่บอกเขาว่าไม่ต้องห่วงแม่ไม่คิดเล็กคิดน้อยด้วยหรอกเมื่อไรที่เธออายุเท่าแม่ก็จะรู้เอง
婆婆对她来说，心里头还是宽容的，也告诉她，你放心，我不跟你计较。等你什么时候熬到我的年龄，你就懂了。
อาจคิดแบบนี้
可能就是这样想，还是包容她，
ให้อภัยเธอ
好婆婆，
เป็นแม่สามีที่ดีมาก
对。当然，我们的网友也是很
แน่นอนเพื่อนของเราคนนี้ก็ตรงไปตรงมาซื่อตรงบอกว่าตัวเองไม่รู้จักความ
直白哈，真诚，就讲到自己的不懂事，
เขารู้ว่าผิดก็แก้ไข
他是知错就改，
而且改，
แถมยังปรับปรุงตัว
就是你呢，嫁到这样的家庭环境、这种体制的状态，你要去适应。
การที่แต่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้จะต้องปรับตัวให้เข้ากัน
你不要说我是城里来的，
อย่าบอกว่าฉันมาจากในเมือง หรือครอบครัวเป็นข้าราชการอะไรพวกนี้
或者我是什么干部家庭
อย่าคิดแบบนั้น
你不要有那个心。
ถ้าคิดแบบนี้
你如果有那个心的话，你们就没办法合二为一，对不对？
ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ วันข้างหน้าจะต้องปะทะกันแน่
那肯定之后呢就是碰撞。所以说要有一个
เพราะงั้นต้องมีความเคารพ
尊重，尤其是你的家人哈，
โดยเฉพาะในครอบครัวและครอบครัวคนที่แต่งงานด้วย
尊重你这个结婚家的，
ไม่ว่าจะเป็นแต่งเข้าหรือแต่งออก
不管你是嫁过去的还是娶进来的，你都要尊重对方的家庭，
คุณจะต้องเคารพครอบครัวของอีกฝ่าย
尊重对方家庭成员，
รวมถึงสมาชิกในครอบครัวเขา
打心里头真的是尊重的，
เคารพมาจากใจจริง
你才表现出来真正的感情。
คุณถึงจะแสดงน้ำใจออกมาได้จริงๆ ไม่งั้น
否则的话，是真瞧不起他，但是我很会演戏，我是很油，
ถ้าคุณดูถูกเขาแต่แสดงเก่งเจ้าเล่ห์
但是
แล้วคุณแสดงได้
你能装几天，
กี่วันล่ะ
对不对？那么结果一旦展示出来，一定就是伤害。
พอปรากฏออกมาจะต้องรุนแรงมากแน่ๆ
哎，我这个不光是说的女人，
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
这个结婚双方都一样，
คู่รักที่แต่งงานกันทั้งสองฝ่ายแต่งงานกับคนแบบไหนก็จะมีชีวิตอย่างนั้น
嫁鸡随鸡，嫁狗随狗。所以我说这个就是你的夫妻关系不好的，
ที่อาจารย์พูดมาลองคิดดูว่าที่ความสัมพันธ์คุณไม่ดีหรือหย่ากันแล้วใช่เป็นแบบนี้ไหม
他已经离了的，你自己想想是不是有这这种事儿，对吧？哎，你得把婆婆为好，
คุณต้องดูแลแม่สามีอย่างดี
把婆婆为好之后啊，
พอหลังจากนั้น
你先生的话应该是非常爱你的，这是最重要的。
สามีคุณจะรักคุณมาก นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ก็เหมือนกับฐานบ้านคุณ
这就像你们家房子地基一样，你把这个地基给夯实了。
ให้คุณทำฐานให้แข็งแรง ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้อาจารย์พูดแบบนี้ได้เลยแต่งงานกับใครไปก็ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะมีความสุข
你这个都不懂的话，我可以这么说，谁结婚都注定你幸福的几率是千万分之
แค่หนึ่งในพัน
一，也几乎是就都是不幸福。
หรือแทบจะไม่มีความสุขเลย ต้องรู้จักเคารพ
要学会去尊重，你就会幸福，
คุณก็จะมีความสุข
好吧？在尊重当中，还有最重要的，
และยังมีที่สำคัญที่สุด
你婆婆不管多脏多臭，
ไม่ว่าแม่สามีจะสกปรกหรือเหม็นแค่ไหน
她病了之后什么大小便都在床上，
เขาล้มป่วยทำธุระบนเตียงในฐานะที่เป็นลูกสะใภ้คุณควรดูแลอย่าพูดว่าแม่คุณนี่อึเหม็นจริงๆ
你作为媳妇你应该伺候不能说哎，你妈拉的屎真臭啊，等等的。那等你呢躺在床上，
พอคุณต้องนอนบนเตียงบ้าง
将你儿子媳妇都不理你，一个人干脆床上拉了算了。
ลูกชายและภรรยาเขาไม่สนใจคุณคุณต้องอึใส่เตียงเลยดังนั้นต้องรู้จักเคารพเคารพเคารพ
所以一定要学会尊重，尊重，尊重，啊，我们才会有好的命运。
เราถึงจะมีดวงชะตาที่ดีได้ รู้จักเคารพผู้ใหญ่ ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความสุข